ครับผมครับวันนี้รถแห่พรชัยครับก็มาเช็คระบบก่อนงานออกพรรษาครับผมทำไมต้องมาเช็คใหม่ครับพรชัยมีการเติม horn ตอนแรกเราใส่ horn ตำแหน่งหนึ่ง แล้วทีนี้ย้ายอีกตำแหน่งหนึ่งครับผมมาชมกันว่าหน้าจอมันกราฟมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมมาชมครับผมจะเปิดแต่กลางชุดเก่าครับ เห็นไหมครับผมก็ save ไปครับผมครับ ทีนี้ horn ครับนี่ horn ก็ตัวเขียวผมเปิด horn ครับ เห็นไหมครับดูเส้นข้างบนครับ เส้น phase จะไม่ตรงกันทันทีครับผมครับไม่ตรงกันแล้วเกิดอะไรขึ้นครับสังเกตดูเวลาเขาเปิดเสียงกลางครับว่าจะมีความถี่มันตกนะครับผมครับ เห็นไหมครับเนี่ย มีความถี่บางความถี่ตกครับบางความถี่ขึ้นครับ นี่จุดนี้หนึ่งจุดที่สำคัญครับทีนี้เราจะแก้ปัญหาไงครับผมครับ แก้ปัญหาแล้วก็ทำการดึง delay horn ครับผมครับดึง delay horn ครับจัดการ delay ของเขาครับผมครับเพื่อให้มันเดินทางพร้อมกันกับเสียงกลางครับผมนี่ครับตอนนี้ผมดึง delay มาแล้วนะครับผมครับ นี่ผมจะปิด horn เก่าออกเห็นไหมครับเส้น phase มันก็ใกล้เคียงกันแล้วครับผมครับ ทีนี้ผมจะเปิดลองดูครับว่ามันต่างกับเมื่อกี้ไงครับผมครับ คอยชมเส้นนะครับผม save ไปก่อนครับคอยชมนะครับผมครับ นี่เห็นไหมครับ ขึ้นอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องมีเส้นตรงไหนตกครับผมครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดครับผมที่ทุกคนต้องระมัดระวังในการย้ายลำโพงขยับลำโพงนี่มีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบเสียงทั้งหมดเลยนะครับผมบางทีอาจจะมาครับบางทีอาจจะหายครับผมสำหรับระบบคันนี้ครับผมครับไปเดี๋ยวพาไปชมว่ามีอะไรบ้างพรชัยวันนี้ครับผมครับ ครับวันนี้ก็มาถามจานพรนะครับใช้ horn เจ้าแรกครับผมสำหรับ horn แต่งของเอกซาวครับเพิ่มแล้วรู้สึกเป็นไงอาจารย์พรครับ
อ๋อมันก็ดีกว่าเก่าครับ
เดียวเก่า
ความถี่ตอบสนองไวครับ เวลาเราปรับอะไรก็ความถี่ที่เราต้องการมันก็มาติดมือเลยครับ
แล้วกลางครับ6ทางกับ5ทางแตกต่างกันเยอะไหมครับ
แตกต่างเยอะครับ
แตกต่างเยอะ
ต้องมาฟังเองครับถึงจะรู้ครับฟังแล้วต้องได้
<laughs>
mix ดูครับ mix เครื่องดนตรีพวก snare กีตาร์เสียงแบบส่งๆทอมเสียงอะไรมันก็ชัดครับชัดครับ
ครับ มาติดมือ
ติดมือครับนิดเดียวครับติดมือครับ
ติดมือ ตัว5ทางทางมันช่วยได้เพราะว่าเราไม่ต้องให้ลำโพงเสียงกลางเราไปรับหน้าที่ mid low แทนให้รับแต่เสียงกลางอัตโนมัติ mid low ก็ทำหน้าที่ mid low เลยทำให้เสียงที่ออกมามันละมุนแล้วก็ลดการทำงานของดอกได้เยอะว่าเป็น horn ที่เพิ่มใหม่แต่ก่อนเสียงกลางเราช่วงประมาณ 700-800 ถึง 32K 3 ไปไม่ถึง
snare โซโซครับ
ใช่มันไปไม่ถึง
จะมาเพิ่มโซโซเลยครับ
ใครต้องการ snare พุ่งเลียนแบบจันพรครับตอนนี้ก็เริ่มมาใส่ horn เยอะสำหรับคนที่เคย mix 5ทาง6ทางแล้วไป mix ทางอื่นผมบอกเลยครับไปไม่เป็น <laughs> ก็ประมาณนี้สำหรับ
จังบักจังครับ
system ของจันพรครับใช้มาเอาง่ายลำโพงบางตัวถึง 4 5 6 ปีแล้วที่ใช้มาตั้งแต่เรื่องรถใหม่อันนี้ก็มีลำโพงใหม่บ้างเก่าบ้างผสมผสานกันไปสำหรับรถแห่คันนี้ไปเดี๋ยวพาไปชม system จานพรมีอะไรบ้างทั้งที่เปิดได้ป่ะจานพรทั้งที่เห็น power ป่ะนี่ก็มาชม power จานพรก็ไม่มีอะไรมากมายครับพอ3ตัวครับสำหรับคันนี้ครับผมครับ ก็มีตัวคันหน้าครับตัดไป FR ครับ FR มันก็เวลาฟังมัน linear กว่าจานพรเวลาเดินเนี่ยแหลมเหลิมมันจะเดินตามระบบแต่พวกข้างหลังเป็นระบบธรรมดามันก็ ฟังยากนิดหน่อย มันจะมีหลุมมันดังอยู่มันมีหลุมใน FR หนุน power ก็โอ้โหครับเหมือน power ใหม่นะครับแต่ละเครื่องครับถือว่ารักษา power ดีมากครับผมถือว่ารักษาไว้มาก
ครับอยู่ในห้องแอร์ตลอดครับ
เครื่องปั่นอันนี้ก็เช่าเอกซาวนะครับเนี่ยเช่าเอกซาว <laughs> เดี๋ยวอีก2 ปีจะขายให้นะครับอาจารย์พรครับ
ไม่มีตังค์ซื้อครับ
<laughs> ไปฟังเสียงครับผมเปิดให้
มองอยู่ส่วนกลางแต่จิตใจ แก้วตายังรักพี่ยาไม่มีวันลืม วัน ปีเดือนถึงมันจะผ่าน แต่ใจน้องคลานยังรักภักดีเสมอ ชายอื่นมือแสน มาจีบไม่เคยอ้อเออ ยึดมัน เสมอ แม้พ่อแม่เธอ กีดกัน หอมดอกลำดวนขอให้พี่หวนคืนนา สาวเมืองสีคอยทางสัญญาของเราน้องยังจำได้ วัดสากกำแพงอธิษฐานร่วมกับพี่ชายจะรักกัน จนตายทำไมพี่ชายจึงต้องจากจอ อธิษฐานร่วมกับพี่ชายจะรักกัน จนตายทำไมพี่ชายจึงต้องจากจอ